สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็มานาพ่อเฒ่าอีกแล้วเนาะ มาพอดี ตอนนี้คือมาฮอดนาพอดีเลยเนาะ ย่างมาแต่บ้านก็ไกลพอสมควรเนาะ มาฮอดนี่ก็น่าจะประมาณ 8 โมงปลายเนาะ แดดก็ต้องแฮงพอสมควรแล้ว เพราะว่าตอนเช้านี่อากาศก็ยังค่อนข้างหนาวอยู่ แต่ว่าเริ่มสิสวยมานี่ก็บ่หนาวแล้วเนาะ อยู่พี้ก็คือแดดก็ต้องก็แฮงอยู่เนาะ ว่าตอนแลงหนาวหน่อยนึง ตอนเช้าก็หนาวหน่อยนึง บ่หนาวคือแบบช่วงก่อนนี่แบบหนาวจ้า เขาว่า จนอาบน้ำบ่ได้เนาะ ก็คือแบบสิอาบน้ำมื้อใดคิดหลายหลายเนาะ จนแบบว่ามีหลายคนคอมเมนต์ว่า วันนี้อาบน้ำหรือยังน้องนุ่น <laughs> เพราะว่ามันอากาศหนาวเนาะ เฮาสิอาบน้ำมันก็ค่อนข้างยากแหละ มื้อใดก็คิดยากเรื่องสิอาบน้ำเนาะพี่น้อง ก็อากาศหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงจั่งซั้นเนาะ ก็เฮ็ดให้เฮาแบบสุขภาพก็เปลี่ยนไปเนาะ เสียงก็อาจจะเปลี่ยนไป ก๊อกๆ แก๊กๆ ตลอดเนาะ กินยาก็มันบ่ฮู้ดี บ่ฮู้คือกันว่ามื้อใดสิดีหั้นนะ ว่าอันบ่แม่นเจ็บคอ เป็นหวัดปกติของนุ่นเลย ก็คือพี่น้อง มื้อนี้ก็นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะ ออกมาซอกอยู่หากินพี่น้อง ว่าปกติก็ไปซอกอยู่หากินกันจะเข้าแนวไปเฮ็ดกับดักหนู ไปดักหนู ดักนก ดักอิหยังเนาะ ก็หลายคนก็ทักท้วงอยู่เนาะ นุ่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปหาหน่อมื้อนี้เนาะ อยู่ป่าหน่อพุ้นแหละ ว่าป่าหน่อนี่ก็อยู่ใกล้ๆ กับนาของพ่อเฒ่าเนาะ พอดีเฮามาฮอดนี่ก็ใกล้ๆ แล้ว ย่างไปหน่อยนึงก็ฮอดเนาะ แล้วก็นุ่นก็เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาดหั้นนะ มันหลายพี่น้อง หลาย แต่ว่าราคาแพงเนาะ ค่อนข้างแพงเลยแหละ โลหนึ่ง 60,000 กีบเนาะ แล้วบัดนี้เขาเจ้าตัดแก่ๆ เนาะ โลหนึ่งมันบ่พอกินพี่น้อง ซื้อมื้อนั้นนุ่นก็ลองซื้อมา คิดว่าจะแกงก็จะครบคนอยู่ โอ้ย เอาไปเอามาตัวเองไปซื้อก็ เอ้ย กินน้อย กินได้ดวงเดียวเนาะ เกรงใจ ให้เขาเจ้ากินแด่ วันหนึ่งเขาเจ้าจะถามว่าซื้อเท่าใดเนาะ บ่กล้าบอกเนาะ มันแพง ตั้งอันโลปลาย 60 ปลาย 70,000 พุ้นนะ มื้อนั้นแล้วก็เอามาแกงเนาะ บ่พอกินพี่น้อง นุ่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องน่ะไปหาหน่อ ลองเบิ่งเนาะ เขาเจ้าขายอยู่ตลาดก็หลายแล้ว อยู่ป่าหน่อมันก็น่าจะออกแล้วหั้นนะ เพราะว่าอันป่าหน่อแห่งนี้ก็มีคนอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่านู่นน่ะ เขาเจ้ามาพี้ เขาเจ้าก็ไปหาตลอดเนาะ แต่บ่แน่ใจว่ามันสิมีบ่มีเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องไปหา เพราะว่าก็พอดีขวบ 1 ปีแล้วเนาะ ที่เฮาบ่ได้ไปหาหน่อเนาะพี่น้อง ไปกันเลยเนาะ นี่ ฮอดฤดูกาลนี้ก็คือจะเป็นฤดูกาลที่แบบว่าชาวบ้านหรือว่าคนอยู่ในหมู่บ้านนู่นเขาเจ้าจะไปหาหน่อ บ่หาขายก็หากินปกติเนาะ การซอกอยู่หากินบ่มีมื้อสิ้นสุดเนาะ ถ้าว่าท้องเฮายังอยาก แล้วก็ซบเฮาก็ยังแบบยังเคี้ยวตลอดเวลานะ เฮายังหนิงยังติ่ง ก็คือเฮาก็ต้องได้ดิ้นรนซอกอยู่ซอกกินเนาะ ปกติของเฮาจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลาย ห่อข้าวห่อน้ำมา แล้วก็เป้แบกมาเนาะ แบก บ่แน่ใจว่าสิได้บ่ได้ ก็มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกเลยเนาะ ในการสิไปหาหน่อ หน่อไม้ชนิดนี้มันจะแซ่บเป็นพิเศษกว่าหน่อที่มันเป็นซุ่มเนาะ บางคนอาจจะว่าหน่ออันนู้นนั่นคือบ่หากินแบบมันง่ายๆเนาะ ที่จริงหน่ออันนี้นะ มันเป็นหน่อขม แต่ว่ายามนี้เขาเจ้าขุดในดินแล้วมันบ่ขมเนาะ มันหวาน มันออกหวานๆเนาะ แล้วก็เอามาแกงใส่อันนี้อันนั้นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหา แล้วก็สิได้บ่ได้ก็บ่ฮู้คือกัน มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง หน่ออยู่เทิงพู้นแหละ นี่เนาะ ระหว่างทางสิไปหาหน่อพี่น้อง สวนพ่อเฒ่าเนาะ เพิ่นเฮ็ดสวนผักอยู่บ่อนอันกกบอน อันเฮามาแต่ละเทื่อเฮาจะเห็นกกบอนหลายๆหั้นนะ นี่เพิ่นบกเฮ็ดสวนผักความสูงเด้เนาะ ผักบักงาม นี่ ผักบัวผักหยังเนาะ ป้อม แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าปลูกขายเนาะ อยู่ตลาด เขาเจ้าปลูกอยู่พี้ เพราะว่าอันบ่ได้ฮดน้ำหลาย เขาเจ้าว่ามันซุ่มอยู่แล้วหั้นนะ ปลูกแล้วก็มันงามเด้ เด้ คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ผักบัวความงาม นี่เนาะ จับอุปกรณ์ของเฮามา เข้าป่ากันแล้วพี่น้อง นี่มาฮอดป่าแล้ว อันนี้เป็นป่าหน่อเลยแหละ ว้าว กกหน่อใหญ่เด้ กกใดก็บักใหญ่เนาะ คือสิมีหน่ออยู่พี่น้องเด้ แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้ายังบ่หาหลายเนาะ นี่ หน่อบักใหญ่ๆ โอ้ย มาเห็นแล้วสะออนเนาะจังซี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองลุยหาหน่อเนาะ สิได้บ่ได้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นมื้อแรกของการมาหาหน่อขมของเฮาเนาะ นี่ สิมาสับๆแถวนี้กัน โอ้ย นี่ อันแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเขาเจ้าก็มักมาหาอยู่เนาะ หน่อยังอยู่เลิกเด้อ จ้ะเนี่ย ไม่ขุดเลิกหน่อยนึง โอ้ย คันจวบดวงแรกนี่ถือว่าแม่นเฮาหมานสุดแล้วแหละ โอ้ นี่จวบแท้ โอ้ หมานแล้วเด้ เด้พี่น้อง นี่มันกำลังออกเลย นี่ หน่อใหม่อีก เอ้ย หมานอยู่นะ โอ้ย ได้แนวอยู่แนวกินตอนแลงแล้วติเนาะ นี่ เบิ่ง ลองขุดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ได้เบิ่งได้ชมนำกัน <laughs> โอ้ย หน่อนี่ดวงน้อยเด้อ หน่อใหม่มันจังซี่แหละ โอ้ย น้อยแท้เด้ เด้ อุ้ย นี่มีสองอัน มีสองดวงเด้ นี่ดวงหนึ่ง โอ้ย ดวงนี้สับหน่อยหนึ่งละ ยังมีบ่ ລຽນແຖວນີ້? อุ้ย อันนี้คือว่า โอ้ย ดวงน้อย แม่นหน่ออยู่บ่นี่ ดวงมันน้อย โอ้ย ยังน้อยอยู่นี่เด้ นี่ก็แม่นเด้ นี่ ยังน้อย เฮาจะขุดสองดวงนี้ก่อนเนาะ นี่ สับเลย นี่ หน่อที่เฮามาตามหาเนาะ หน่อขม นี่นะ สองดวงน้อยๆเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าสิใหญ่บ่นี่ โอ้ย อันนี้ก็น้อยๆ <laughs> น้อยก็เอาเนาะ ดีกว่าบ่ได้ โอ้ย ได้สามแล้วเด้นี่ มันหากสิมีดอกบ่อนที่แบบเฮาจวบหน่อใหญ่ๆนะ สูตรวิธีหาหน่อขมให้ได้นะ เฮาต้องเลาะเบิ่งบ่อนใดที่มันมีกกงามจั่งซี้เนาะ เฮาจึงหาอยู่ลุ่มนะ กกใหญ่ๆงามๆเนาะ คันว่ามันบ่มีกกแล้วบ่ต้องไปหา มันบ่มี ยามนี้เด้ ยามนี้มันหายากเด้ เดี๋ยวนุ่นนั่นสิไปหาบ่อนใหม่เนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีแล้วมั้งเนาะ คันมีก็น่าจะจวบ เพราะว่าหน่อมันอยู่เลิกเนาะ ยามนี้ก็คือเฮาต้องได้หาขุดดินเนาะ บ่อนใดก็เลาะขุดดินนี่แหละเนาะ ไปบ่อนใหม่กัน นี่เห็นดวงหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เนาะ หน่อกะบ่แม่นหน่อขมใหม่เด้ อันนี้ก็หน่อเก่าเด้พี่น้อง หน่อเก่า เอ๊ะ เป็นจั่งนี้ บ่ได้กินซ้ำจั่งนี้ <laughs> หน่อเก่าเนาะ ก็มาจั่งนี้ โอ้ยเด้ เห็นดวงหนึ่งละ นี่ นี่พี่น้อง นี่ ใหม่ๆ อุ้ย นี่ เห็นอีกดวงเด้ โอ้ ได้สองดวง นี่ อันนี้หน่อใหม่ หน่อใหม่กับหน่อเก่านี่สังเกตง่ายๆเลยก็คือเปลือกมันนี่เนาะ มันจะออกใหม่ๆ แต่ว่าเมื่อกี้หั้นเฮาเห็นมันหน่อเก่านี่แข็งแนวนั้นน่ะ นี่ สภาพขุดเนาะ นี่ ความใหญ่ <laughs> คันว่าเฮาจวบบ่อนหนึ่งมันก็อาจจะแบบว่ามีดวงที่ 2 ที่ 3 มาอยู่เนาะ ค่อยขุดค่อยเบิ่งไป ได้แล้ว โอ้โห นี่ ก่อนสิได้เนาะ แนวกินนี่มันบ่แม่นง่ายเด้นี่ หาต่อไปเนาะ โอ้ยเด้ ดวงน้อยๆ นี่ บักน้อยๆ นี่หน่อเนี่ย โอ้โห <laughs> แต่ละดวงเนาะ เห็นเขาเจ้าขายหน่ออยู่ตลาดเนาะ คือจิง่ายนี่ แบบนี้แหละไปหานะพี่น้องเนาะ ความลำบาก ผู้ใดที่แบบว่ามาเที่ยวลาวเนาะ เห็นเขาเจ้าขายหน่อตามแคมทางนี่ ไปซื้อช่วยอุดหนุนเด้ ความลำบากก็จะประมาณที่พี่น้องเห็นนุ่นขุดนี่แหละเนาะ อย่าสู่ไปต่อเขาหลาย <laughs> นี่เขาขุดเนี่ย โอ้ย ลำบากเด้อเนาะ ก่อนสิหาได้แล้วก็มาขายนี่ แม่นง่ายเนาะ หน่อขมนี่ เนาะ หาหน่อนี่ก็หายาก ยากเนาะ การหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย ซอกไสก็บ่เห็น ขุดเลิกก็บ่เห็น นี่ โอ้ย นี่ นี่ จวบแล้ว นี่ จวบดวงนึงแล้วเด้ อ้าย งามอยู่ดักเด้ เบิ่งหาหมู่ก่อน หาหมู่หรือว่าหาแฟนก่อน <laughs> โอ้ย นี่ โอ้โห เด้ นี่ โอ้ มันมีอีกบ่ โอ้โห นี่ นี่ อันนี้แฮงงาม โอ้ย เดี๋ยวมีสองเล่มติดอีก นี่ น้อยๆ นี่ หมานแล้ว เริ่มหมานละ เดี๋ยวเราจะมาขุดอันนี้ก่อนเนาะ โอ้ย หมดมือนี่ก็สิได้คาบหนึ่งอยู่บ่เนาะ ว่าเขาเจ้าขายแพง มันบ่แพงเลย คันว่าเฮามาหาแล้วมันบ่ได้จังซี้ โอ้ โอ้ นี่ หน่อก็ค่อนข้างเป็นหน่อเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าดวงใหญ่แล้ว เริ่มมันจวบดวงใหญ่แล้ว นี่ มาขุดดวงที่สองกัน โอ้โห ใหญ่อยู่เด้อเด้ หน่อใหม่เลยอันนี้นะ นี่ ดวงนี้แฮงสิใหญ่เนาะ นี่ โอ้ สองดวง โห โอ้ สองดวงนี่ใหญ่เลยเนาะ หน่อใหม่ๆเลย หากออกใหม่ ความสิหวานดีเนาะ แกง ไว้ว่าเลยพี่น้อง หาต่อไป โอ้โห พี่น้อง เด้ มันนี่นะ โอ้ เด้ ขี้หนู อ๋อ เด้ ขี้บักใหญ่ โอ้ หนูใหญ่แล้วเนาะ หนูพุกหนูหยังแหละเด้ อ๋อ มันมากินหมากอันนี้เด้ อยู่นี่ โอ้ อันนี้มันมาหามากินใหม่ๆเลยนี่ เด้ ยังแดงๆอยู่ โอ้ มื้อหน้ามาใส่กับอยู่นี่เนาะ น่าจะถืกหนูพุก ป๊าโธ่ เด้ ขี้มันสะใจสุดขี้หนูนะ โอ้ หนูใหญ่ เด้ ขี้มันน่ะ ขี้ใหญ่ปานนี้นี่ โห ขี้หนูเนาะ ว้า มื้ออื่นมื้อฮือต้องมาใส่กับดักแถวนี้บ่เนาะ อันนี้กินใหม่ๆเลย มาหาหน่อแถวนี้ก่อน โอ้ ตึบดีขนาด โอ้ย หาแท้หาว่าน้ำหน่อนี่ก็เนาะ ลำบาก โอ้ นี่ นี่ เฮาเห็นแล้ว ดวงหนึ่ง เด้ ว้า หน่อใหม่เด้นี่ อุ้ย นี่ นี่ดวงหนึ่ง นี่ หา อุ้ย ดิ นี่อีกดวงหนึ่ง เด้ โอ้ อันนี้หน่อใหม่สุดเลย โอ้ย นี่เทิงนี่ดวงหนึ่ง นี่ มีสี่ดวงอยู่บ่อนเดียว โอ้ หน่อเนาะ ป๊า โอ้ ซี่แหละเขาจะไปหาหน่อนะ โอ้ อันนี้ใหญ่อยู่เด้อ เด้ อื้อหือ สามดวงใหญ่เนาะ หนึ่งดวงน้อย โอ้ ใหญ่อยู่นะเนาะ เด้ นี่ ว้าว เนาะ ดวงใหญ่ นี่ นี่ดวงน้อย อยู่เทิงนี่ โอ้โห วันนี้ได้ มีแต่ดวงใหญ่เนาะ นี่ สามดวง ดวงน้อยหนึ่งดวง นี่ โอ้ หมานแล้วเด้นี่ โอ้ย เริ่มได้หลายแล้วเนาะ มันไป แข็งๆ แต่ก็อดเอาเนาะ ว่าเฮาหาหน่อมันกำลังจวบอยู่ โอ้ย บ่อนใดก็แม่นแต่บ่อนเฮาโละเคลียร์แล้วเนาะนี่ โอ้ย หาหน่อก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกหลายเทื่อเนาะ มื้อหน้าคันว่าฝนตกนี่มาหานี่น่าจะได้อยู่ แต่ว่าเฮาซอกกะบางบ่อนมันก็มีเนาะ บ่อนใดที่แบบว่ามันซุ่มเนาะ มันอยู่บ่อนฮ่มๆ หรือว่าอยู่ใกล้ห้วยน้ำอยู่ลุ่มหั้นนะ เฮาหาขึ้นมาเนาะ บ่อนใดอยู่แถวนั้นกะมีอยู่ แต่ว่าอยู่เทิงภูพี้ ไม่เจออะไรเลย เพราะว่ามันแข็ง โดยรวมคือมันแข็งเด้ ก็คือเฮาขุดดินนี่เด้ เด้ เขาบกมา เฮาบกก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าคันเฮาบกแล้วต้นมันน่ะ มันถืกต้นตึงหยังมันตาย มันแฮงบ่ได้เนาะพี่น้อง แฮงแบบบ่ออกหน่อหั้นนะ มื้อหน้า นี่ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หน่อเฮาได้น้อยหลายส่ำใด เมื่อยเลยเนาะ ให้อันนั้นเตะเข่าเฮา เด้ หาจนแบบน้ำตาสิออกแล้วดู <laughs> โอ้ย ได้น้อยแท้ว่าบ่เหมาะสมเลยนี่ นี่เนาะ หน่อกะได้ประมาณนี้เลยพี่น้องเด้ โอ้โห ได้น้อยแฮงเนาะ ก็คือตั้งแต่ 8 โมงปลายเนาะ นุ่นมาฮอดนาพ่อเฒ่าแล้ว นุ่นก็ย่างเข้ามาป่าหน่อพี้เลย แล้วก็ได้หน่อประมาณนี้ เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณ 12 โมงปลาย เกือบ 1 โมงแล้วแหละ เพราะว่านุ่นหิวข้าวแท้ว่าเนาะ นุ่นก็สิเมือกินข้าวอยู่เถียงนาพุ้นแหละ แล้วก็กินข้าวแล้วเฮาก็สิมาหาหน่อต่อเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาสิเอาเมือจี่จ้ำแจ่วเนาะ เมือเผาจ้ำแจ่วหั้นนะ โอ้ มาเผาจ้ำแจ่วอยู่เถียงนาพุ้นแหละ ว่าอันพ่อเฒ่าก็มาเนาะ ปกติทุกมื้อ เมื่อกี้อันลืมเว้านำทุกคน คือแบบตอนนุ่นมาหั้นนะ นุ่นเจองูบักใหญ่อยู่อันเถียงนาพ่อเฒ่านี่ งูมันนอนตากแดด เพราะว่ามันหนาวเนาะ อยู่บนฮ่มนะ มันนอนตากแดดนะ นุ่นคิดว่างูตายเว้ย นุ่นไปมอๆ ดีแต่งูบ่ตอด มื้อเช้านี่นะพี่น้อง ตอนนี้คือสิเมือกินข้าว แล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็สิมาหาต่อเนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เนาะ นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาหาหน่อ มาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอยู่บ้านเฮาเนาะ ว่าฤดูนี้เขาเจ้าหาหยังกิน เพราะว่าก็แต่ละฤดู แต่ละฤดูกาลมันก็จะแตกต่างกันไป มีแนวหาอยู่หากินตลอด แต่ว่าขึ้นกับเฮาเนาะว่าเฮา มื้อใดที่แบบว่าเฮาไปแล้วเฮาไปหาแนวอยู่แนวกิน เฮาหมาน เฮาก็จะได้หลาย มื้อที่เฮาไปเฮาบ่หมาน เฮาก็จะได้น้อยเนาะ แต่ก็ขึ้นกับความหมั่นของคนเฮาเด้เนาะพี่น้อง ถือว่าการหาอยู่หากินก็ค่อนข้างลำบากเนาะ มื้อนี้ก็มาก็อยากผิดหวังนิดนึงเนาะ ได้หน่อน้อยแท้น้อยว่าเนาะ ก็บ่เหมาะสมมันแหละ คันสิว่าก็หมดเช้าเนาะ ก็ประมาณ 8 โมง 9 10 11 12 4 ชั่วโมงได้หน่อบ่ฮอด 20 เล่มซ้ำเนาะ 4 ชั่วโมงปลายนี่ บ่ฮอด 20 เล่มก็ดีไปหาเงินแล้วก็มาซื้อกินดีกว่า <laughs> เนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย